สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จอย สุนันท์ษาเสียเจ็ดหลักไม่มีทายาทสืบสกุล สุนันท์ษาจิรมณีกุลหรือจอยเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่เคยผ่านงานโฆษณามาแล้วหลายชิ้นแต่เพิ่งจะมีผลงานละครเรื่องรักนี้เคียงตะวันที่ออกอากาศทางช่อง เจ็ดล่าสุดเธอได้เข้าร่วมในรายการเรียลลิตี้ซูเปอร์สตาร์ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีที่นำเอาศิลปินชายหญิงมาอยู่ด้วยกันทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้นเพราะนามสกุลของจอยไปเหมือนกับคนในวงการไฮโซทำให้หลายคนอาจจะมองว่าเธอเป็นไฮโซมากกว่านักแสดงเสียอีกแต่จอยปฏิเสธมาตลอดว่าเธอไม่ใช่ไฮโซแต่เธอก็เป็นคนในวงการบันเทิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นามสกุลเป็นใบเบิกทางเพื่อเข้าวงการเพราะก่อนหน้าจอยเคยผ่านการประกวดมาบ้างแล้วส่วนมากเธอจะรับงานเป็นพิธีกรตามงานอีเวนต์ต่างๆและโฆษณาเป็นหลักแต่เธอเริ่มต้นงานแสดงด้วยละครวัยรุ่นเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์และมาแจ้งเกิดในงานแสดงในซิทคอมเรื่องหมอสามชั้นปัจจุบันจอย สุนันท์ษาจิรมณีกุลเข้าพิธีหมั้นและจดทะเบียนสมรสกับป๊อบสุภชนนิธิวาสินแฟนหนุ่มนอกวงการทายาทธุรกิจโรงแรมและบริษัทปิโตรเคมีจุดเปลี่ยนอีกครั้งของสาวจอย สุนันท์ษาคือการตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงและมีครอบครัวแต่งงานกับสามีป๊อบสุภชนนิธิวาสินการมีชีวิตแต่งงานที่ดูสวยหรูมีความสุขของคุณจอยและสามีตลอดแปดปีที่ผ่านมามีความสุขและความเข้าใจซึ่งกันและกันอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่สมบูรณ์แบบนั้นก็คือการมีลูกโดยคุณจอยยอมรับเลยว่าตนเองเป็นคนที่มีลูกยากคุณจอยและสามีทุ่มเทมาตลอดในการมีทายาทหมดเงินไปถึงสามล้านบาทเธอเปิดเผยถึงการต่อสู้มาตลอดแปดปีของการแต่งงานแต่สามีก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรมีก็ดีไม่มีก็ดีเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วคุณจอยยอมรับว่าการที่ตัวเองมีลูกยากนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของครอบครัวแม่สามีมากเพราะคุณแม่ของสามีอยากให้เรามีทายาทส่วนกระแสข่าวมีปัญหากับสามีนั้นคุณจอยชี้แจงว่าอย่างเช่นวันหนึ่งเราไปเดินเจอครอบครัวที่เดินมามีพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าคุณแม่ก็จะพูดว่าคุณพ่อทางสามีรักเรามากเลยทำทุกอย่างให้เราจะเป็นเรื่องที่กตัญญูมากหากว่าเรามีทายาทได้ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณที่ใหญ่ที่สุดแต่ปัญหาและอุปสรรคในการใช้ชีวิตคู่นั้นคุณจอยบอกว่าเรามองข้ามไปเพราะคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยคือสามีซึ่งเขาเป็นคนที่เข้าใจและใช้ชีวิตอยู่ด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ